จริงพี่ไปไหนมาไหนต้องบอกปู่ด้วยเวลา
ติดตามช่อง
ไป
หลาน
หนูบอกตลอดเลยเดินทางไปมาหนูออกหนูมาครั้งแรกหนูขับรถขึ้นภูมารถไหลถอยหลัง
ออกครับ ไปดูถามเหตุการณ์นะครับ
หนูเลยบอกว่า โอ๊ยอย่าให้เป็นอะไรนะเพราะว่ามาครั้งแรกไม่เคยขับรถขึ้นภู
ตามมาไหว้แม่ย่านางรถยาง
ก็เลยบอกว่าให้ปู่ปาริจิตปกปักรักษาหนูอยากไปไหว้ปู่อยากไปอยู่ที่กกอก
ยังครับ
หนูไหว้หนูไหว้ตลอดเลย
บุญบารมีลุงพลปกปักรักษา
หนูเอาพวงมาลัย
รถไม่ไหลเลยขนาดรถน่ะจะไหลถอยหลังลงมาแล้วหยุด
ตอนนี้สองคนนี้ไปไหว้ยังนี่
ก็มาต่อได้
ไปไหว้ปู่ยัง
อันนี้นะต้องบอกเวลาไปไหนมาไหนต้องบอกค่ะ
ที่ลุงบอกที่ ยังไม่ไปไหว้เลยเดี๋ยวจะไปไหว้แล้วครับเนี่ยครับ
ไปเลยไปเลย
เพราะว่าเราอยู่ที่นี่คือพี่เราไปไหนมาไหนเราต้องบอกปู่ว่า
ไปเลยลูก
อืมท่านอดต้อง
เออไปในเมืองนะถึงจะไปแป๊บๆก็บอก
คุยครับ
เพราะว่าเราอันนี้เราไปข้ามจังหวัดเลยนะใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าฮะวันนี้ขอให้ปู่ปกปักรักษานะขึ้นภูไปลงภูอะไรให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อืม ช่างพงก็เหมือนกัน
จริงนี่มันเป็นความเชื่อของหนูเลยนะ
อืมให้ กันครับ
บอกแม่จำด้วย
อืม จริงเราต้องบอกไปว่าเขาเรียกว่าไปลามาไหว้ใช่ไหม
ใช่ใช่อะไรครับ
อ่าไปมาลาไหว้ใช่ใช่
อืม ค่ะ แล้วก็ต้องบอกของรักษาที่บ้านเราด้วยนี่เห็นไหมน้องเขาฝันเกี่ยวไปถึงแม่เลย
อืม
ต้องมีเลยต้องไปบอกให้แม่ด้วย
แม่แม่ แม่นะฝัน แม่โทรมาเมื่อเช้าแต่หนูรีบหนูก็เลยไม่ได้โทรกลับ
อืม นั่น จะ
อืม
แม่แม่นะโทร
รีบยังไงก็ช่างคือเราเรียกบอกเฉยๆนะพี่พูดในปากเรานี่
โทรมาตั้งแต่ตีห้าหนูเห็นอยู่ในในโทรศัพท์แม่โทรมาตอนตีห้าหนูลุกมาหนูก็แต่งตัว
อืม อืม
หนูก็จะออกไป พอพอหนูกลับถึงบ้านแม่แม่ก็ไม่ได้บอกนะว่าว่าแม่ฝัน
อืม
จนคุณยายบอกว่า เมื่อเช้านี้นะแม่ตัวนะเว้านะแม่ตัวฝัน
อืม
ฝันว่าอุ้มพระแม่ธรณีน่ะเดินจากบ้านลุงพลน่ะกลับไปบ้านเอากลับไปซ่อมเพราะว่าเพื่อนนั่งนั่งท่านี้เนาะ
น่ะ
ตรงเนี้ยหัก
ค่ะ
ตรงเนี้ยบินก็เลยเอากลับไปซ่อม
อ๋อ
ค่ะแบกจากบ้านลุงพลนี่แหละกลับไปซ่อมที่บ้าน แม่ก็เลยโทรมาหาเพราะว่าเราอ่ะนอนอยู่ที่นี่
อืม
แต่ว่าเราน่ะไม่ได้รับแล้วก็ไม่ได้โทรกลับเพราะว่าเพราะว่าเราเรารีบแบบแบบปกติแม่แม่ก็จะโทรมาว่าถามว่าเมื่อเมื่อไหร่จะกลับหรือไม่ก็บอกให้เรากลับไปตักกล้วย
อ๋อ
อันนี้อันนี้คือทุกวันที่แม่แม่จะโทรมาหรือไม่ก็ยายโทรมาตามให้กลับไปเอาพวกแกงหน่อไม้พวกอะไรแบบเนี้ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบ
อืม เวลาเรากลับไปบ้านเราก็ต้องบอกที่บ้านเวลามานี่ก็ต้องบอกที่นี่บอกของรักษาที่บ้านแล้วก็บอกแม่เราด้วยแล้วก็เรียกเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละมาอยู่ที่นี่ก็บอกพระแม่ธรณีว่าหนูมาอยู่ที่นี่แล้วนะพี่นี่ใส่บาตรพี่ก็ยังฝากของที่เราใส่บาตรฝากไว้กับแม่ธรณี เพราะว่าอยู่ที่นี่ทุกพื้นที่จะมีแม่ธรณีค่ะ
ใช่ใช่
เราต้องเคารพแม่ธรณีไปไหนมาไหนก็ต้องบอกอยู่ที่นี่ก็มีปู่ปาริจิตเราก็บอกว่าเออหนูจะไปในเมืองนะ
อืม มีแม่ย่าด้วย
ใช่ค่ะบอกเลยคือบอกกับเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีตรงนี้แหละปู่ปาริจิตเดี๋ยวหนูจะกลับไปบ้านนะพอเรากลับไปบ้านปุ๊บก็บอกของรักสมรักษาเราว่ามาแล้วนะคะเจ้าที่เจ้าทางหนูมาแล้วนะมาจากกกอกมานอนพักที่นี่ขอให้นอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแฮงอะไรก็ว่าไป
แม่ย่าสรพีด้วยอืม
หนูเคยมาแล้วหนูกลับไปนอนแล้วนอนไม่หลับคือไม่ได้บอก กลับมาที่นี่เหรอพี่กลับไปนอนที่บ้านคืนเดียวนอนบ่หลับ ทีนี้ก็ตื่นเช้ามาก็มามามาบอกของรักษาเราว่าอือหนูไปกกอกมามาเยอะขวัญเอ้ยอะไรแล้วก็เรียกขวัญเรากลับไปบ้าน พอมาถึงนี่แล้วก็บอกขับรถขึ้นมาเห็นกกอกมาปุ๊บ บอกปู่ปริจิตว่ามาถึงกกอกแล้วนะลูกหลานมาถึงแล้วนะมาขออยู่อาศัยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรก็ว่าไปละ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่นะ อันนี้คือเราไปไม่ลามาไม่ครอบมันก็เป็นแบบนี้แหละ เพื่อนก็อาจจะเตือนไว้ก่อนถ้าว่าถ้าแบบ อาจจะแบบว่าของหนูมา พ่อแม่ของหนูก็จะพูดเนาะเวลาไปไหนมาไหนก็จะบอกนะแต่อันนี้ของเราไม่รู้แม่เราบอกไหมแม่ก็อาจจะไม่บอกใช่ไหม ว่าไปกกอกมาไปกลับไปบ้านอะไรมันก็บอกให้ว่าเออปกปักรักษานะแคล้วคลาดปลอดภัยนะเราขับรถแบบเราขับรถไม่แข็งนะพี่ ก็ไม่เป็นอะไรนะหนูเพิ่งขับรถขึ้นภูครั้งแรกในชีวิตนะนี่
พี่เลยครับ ขอบคุณครับน้อง
เอาจริงหนูพูดนะขนลุกเลยเพราะว่า
ผมยังเด็กอยู่เลย
เราจะไปไหนมาไหนเราต้องบอก
กัปตันได้ไม่พูดสักเรื่อง
เพราะว่าทุกที่มีเจ้าที่เจ้าทาง
กัปตัน นี่ฮา
บางคนที่เขาแบบว่านับถือจริงๆนะกดออกนอกบ้านเขาจุดธูปก่อน จุดธูปแล้วธูปมันหมดถึงจะเดินทาง แต่อันนี้นะคือเราก็พูดแค่ปากเราหรือว่านึกในใจก็ได้ ว่าปู่ขาหนูอันขอไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะไปซื้อของไปตลาดไปอะไรก็ว่าไปแหละ พอมาถึงแล้วก็มาถึงเก่าแล้วมาถึงปู่ปาริจิตแล้วนะ
มีอะไรกันด้านนี้นะครับทุกท่านเนาะ ใช่ครับมีอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะพูดเฉย
พูดพูดอะไรครับเรื่องอะไรครับ
พี่ครับผมขออนุญาตอีกครั้งพี่อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ๆฮะ สี่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อสี่สิบเจ็ดเนาะ
สี่สิบเจ็ดนะครับ
งั้นพี่กัปตัน
ค่ะ
กำลังได้ยินเสียงพูดอะไรกันครับ
อายุสิบสี่
ก่อนจะไปไหนมาไหนต้องบอก
ไปลามาครอบค่ะไปลามาไหว้ถ้าภาษาอีสานบ้านเรา
อ๋อ เวลามาไหว้นะครับ
ต้องไปไหว้ปู่ปะ
รู้ไหมกัปตันรู้ไหม
รู้ครับผม
ไปนะไปไหนเราบอกเมียก่อน
นั่นนั่นแหละ
นะครับบอกเมียแล้วจะปลอดภัย
บอกเมีย
อ้าวอ้าว
เหมือนผมนี่
อ้าว
ผมไปแล้วอ่าก็
อ้าว อ้าว
บอกเมียจะปลอดภัย
บอกเมียแล้วก็ไปลามาไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ช่างพงก็บอกกัปตันนะเวลาไปไหนบอกเมีย
ใช่ครับผม
ของรักสมรักษาเรามีของรักษาเรานะ
อืม
ถ้าไปไม่ไม่บอกเมียเนี่ยกลับมาโดนดีแน่นะครับ
คอขาด
คอขาดนะครับโอ้ยไม่ใช่ จะปวดหัว
เอานกถูกใจเอานกถูกใจ
เนาะ
แล้วแล้วช่างพงไปไหนบอกเมียไหม
ใช่เหรอพี่
บอกทุกครั้งครับ
บอกว่า
แม่ต้นหัวครับผมไปตรงนั้นตรงนี้นะให้
เออเฮ้ยดี
คุ้มครองผมด้วยนะ
เออ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
ใช่ต้อง
ครับ
เออ
บอกไปไหนไปไหนไปไหนมาไหนไม่บอก
เออ
อืม
อืม
เนาะ
แล้วแล้วสิ่งที่เขาบอกว่าล้างเท้าให้สามีก่อนนอนอะไรหรือ
ใช่
กลับ
เปล่า
ใช่
มาต้องกราบตีนเมียก่อนนะครับ
เออ
อ่า
ไม่มีมีมีเขาบอกหากินเจริญ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะหากิน
อืม
จริงๆคนเฒ่าคนแก่เขา
เจริญ ไปไหนมา
ไงครับคนคน
บอกอยู่
ไหนต้อง
เนาะ
ไหนรักเมียเนี่ยชีวิตจะยืนยาว
เออเออเออ
เนาะ นะครับทุกท่าน
เออดีมากนะคะช่างพงดีมาก
นะครับครับดีนะครับ
ก็จะเป็นอมตะนะครับโอ้ไม่ใช่เนาะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่ปู่เพิ่นรักษา
ฮะ
เออ นะครับ ไปไหนก็อา
เออ
ไปลามาไห้ว้
แม่เอ ย
เออ
ค่อยไปกันเด้อ
อืม
เมียคือแม่คนที่สองของเรา
ใช่
อืม
นะครับ
ที่ที่พูด
อ่า
ช่างพงก็พูดเพราะ
ถูก
รักเมียต้องเคารพ
ใช่
อืม
เมียนะครับ
เออต้องเชื่อเมีย
ใช่
อืม
เออ
เอ๊ะมันเป็นคำไหนที่มันอะไรนะรักเมียต้องเธออะไรนะมันเป็นคำอะไรนะเขาพูด
เชิดคุณเชิด
จริงพี่
ยังไงนะ
คุณ
อืม
ถ้าเราถ้าเราไป
เนาะ
อืม
รักคนอื่นบางทีกับคนอื่นเวลาคุณเจ็บป่วยมาใครจะดูแลนอกจาก
อืม
ใช
เมีย
เอ่อ
ไปเรียกเพื่อนมามันจะมาดูแลไหมเพื่อนกิน
อืม
เออ
หาง่ายเพื่อนตายหายาก
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ถูกต้องเลยนะครับ
ถูก
บางคนนี่ไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจพอพอจะตายมาเมียได้เบิ่งไปหาผู้สาวคุณน่ะ
อืม แมน ครับ
มาเพื่อนที่ตายมาเมียได้ไปครัว
แมนครับ
อ่านะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ผู้สาวเขาไม่ได้ไปครัวเลยเพื่อนเขาก็ไม่ได้ไปครัวนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมผมต้อง
นี่แหละเขาบอกว่าอะไรก็บ่สู้เมียดอก
อืม
เนาะผมต้องครอบเมีย
อืม กับ
อืม
นะครับทุกทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ
กับกับคนที่ใช้ชีวิต
ต้องดีนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างช่างพงกับแม่มาต่อยเขาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุข
อืม
อืม
กันมาเนาะ
คือเราต้องยอมรับ
อืม
อ่า
ความจริงว่าคือมีเมียก็คือมีเมียโบแม่นว่ามีเมียแล้วว่าบ่มีอย่างนี้
อืม อืม อืม
คือเราต้องยอมรับความจริงเราต้องเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
เอาแล้วเอาแล้ว ส่งขนาดนั้นเลย
ครับครับ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้ยเนาะ
ถูกต้องนะครับตรงนี้นะครับ
อืม
โอเคนะถูกถูกนะคะ
ก็ทุกท่านเนาะถ้าเคารพเมีย
เออโอ
ถูกค่ะ
นะครับ
ใช่
เคนะครับ
ชีวิตจะมั่นคงเ
อ่า
แล้วก็ไม่
ป็นอมตะโอ้ไม่ใช่นะครับ
อ่านะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดี
คือ อันครอบครัวนี่คือไม่ไม่มีสองมีสามคือมีมีผัวเดียวเมียเดียวนี่มีสิเจริญพี่
ครับผม
อืม
อืม
เมียเว้าก็ให้ฟังผัวเว้าก็ให้ฟังมันมันสิเจริญ
อ่าพ่อ
ครับ
โมเมนต์ว่าเถียงกัน
พงฟังเมียไหม
หืม
ฟังเมียไหมอ่ะ
ถ้าเถียงกันนะมันไม่เจริญแล้วก็
ฟังเปล่า
ฟังครับ
อย่าพูดพูดมึงพูดกู
เอ้ ยครับ
อันนี้ฟังเมีย
ครับผม
แล้วเมีย
อ่า
เปล่า
แล้วเมียห้ามเถียงผัวใช่ไหม
โอเคนะครับนะ
ฮะ
เออมาอีกแล้ว
เมียห้ามเถียงผัวหรือผัวห้ามเถียงเมีย
โอเคครับคลิปนี้ก็ อ่าเล่นๆกันนะครับ
ช่องเราต้องกับ
เนาะก็
ไม่
นี่ครับ
เพื่อนมา
ต่างคนต้องต่างฟัง
รักเมียต้อง
คลิปอันคลิปหน้า
ซึ่งกันและกันนะ
เคารพ
ครับอัน
อ่
เมียนะครับ
คลิปหน้าครับ
จะให้แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
าอืม
โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปจะ
ฟัง ไม่ได้